ครับมาต่อมาต่อ อี พี อีก อี พี นึงครับอ่าต่อไปเรื่อยๆว่า อ่าตอนนี้เฮ็ดหยังเนี่ย ตอนนี้ก็คือเช็คเช็คเสียงครับเช็คเช็คสักเช็คเสียง ว่าดอกลำโพงดังเบิดทุกดอกบ่ เอ่อไฟติด เบิดทุกดอกบ่ไฟระบบไฟระบบเสียงใช้ได้บ่เนี่ยนี่ครับ เฮ็ดให้พี่น้องพี่น้องได้เบิ่งครับเฮ็ดให้มาแล้วเฮ็ดให้ คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปอีกเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ อีกจากน้อยอีกจากน้อยก็ได้ check sound ครับพี่น้อง แต่ว่าด้านด้านนี้เนี่ยด้านนี้เนี่ยติดต้นมะม่วงเลยครับเสียงแหลมบ่ได้ยินเลย เสียงก็ที่ถ้าผู้ใดมายืนอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะ เสียงบ่ดีเนี่ย ก็ที่ทึบๆครับทึบๆเนี่ย ครับนี่จากจังน้อยอีกน้อยก็ได้ check sound แล้วพี่น้อง อีกน้อยก็ได้ check sound เช็คกลองแล้ว อืม นี่เช็คมอนิเตอร์แล้วครับพี่น้อง นี่ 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 check sound แล้วครับพี่น้อง เช็ค sound แล้วครับ check sound แล้ว ต่อต่อ เอาเอากล้องไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งหลายๆอย่างเด้อ อ่า จับนี่จับนี่จับนี่ เออมา
สาวนายุคใหม่หัวใจสตริง เจ้าลืมบ่าวหมอลำซิ่ง
เบิ่งครับระบบครับ
สัญญา จริงจืดจาง หลงมนต์เพลง
ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าระบบของพี่สร้างไผอาจสิบ่เคยเห็นนะครับเด้อพี่สร้างเราฝากมา นี่นะครับว่าแล้ว เพิ่นวางไว้ในรถนะครับเด้อ อันนี้คือ power ขับกลางครับโอ้เดี๋ยวบ่เรียบร้อยขอโทษนะครับ ของคุณเป็นเบสนะครับเด้อ power มันก็อยู่จั่งซี้
อยาก จึงจืดจาง หลงมนต์เพลงรอ หมอลำบ้านนอกบ่ฟัง เต้นตามดนตรีฝรั่ง
ถ้าให้ลูกพี่
ลืมฟังเสียงส่งเสียงแค่ ลำเดินขอนแก่นเอิ้นแฟนบ่ฟัง ฮักเขาต้องถูกเจ้าพัง
พอดีแล้วผมว่าจะ
นะ
เดี๋ยวค่อยถามมาไอ้
เขามาทีหลัง
อ่า
ฟิลเตอร์ทั้งหน้า
เสียบแท
อ่า
ถ้าเขาจะแกะออกมาทำความสะอาดมันจะ
น หนุ่มนักศึกษา
ได้ได้ได้ ได้ได้ฟิลเตอร์แกได้
นั่งเกากีตาร์
ใส่ใส่หมอนกินอีหยังมึง
สาวนายุคใหม่
ใส่
นี่เนี่ยหมอน
หัวใจ
โอ
ชิกอ่ะ
สตริง
้เงือดไหลเนาะพี่น้องพูดน่ะ
เจ้าลืมบ่าวหมอลำซิ่ง
บักแบงเลยดิ
สัญญา จึงจืดจา
สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยเนี่ย
งหลงมนต์เพลง
ไม่ แบงแบงดำเนี่ยมันแม่นแบงดำธรรมดาเด้อเนี่ยแบงดำสุดยอดเด้อเนี่ยเนี่ย
เต้นตามดนตรีฝรั่ง
มึงกินแล้วเดี๋ยวเอฟซีอ่ะ ฮะไม่กินบ่
ลืมฟังเสียงส่งเสียงแคน
ไม่กินบ่
ลำเดินขอนแก่นเอิ้นแฟนบ่ฟัง
นี่ครับกอง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
ฮักเขาต้อง
เบิ่งเครื่องเวที
สวัสดี
ถูกเจ้าพัง
สวัสดีอาจารย์ช้างด้วยนะครับ
เขามาทีหลังเสียบ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่อาจารย์ช้างได้มาเดินบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พูดได้อีก อยู่ทางไหนอีก นี่ครับ
นั่งเกากีตาร์กล่อมแฟนสาวนายุคใหม่หัวใจ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
สตริง
วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสิบคลิปนะครับ อาจารย์ช้างครับ
แม่ยังอีก <laughs> มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
หลงมนต์
อืม
หมอลำ
อืมครับ นี่เป็นเที่ยแรกนี่เป็นเที่ยแรกนะพี่น้องนี่เป็นเที่ยแรกที่ขึ้นมาถึงเวที
เต้นตาม
ถึงเวทีมาถ่าย มาถ่าย คอนไว้สุดหล่อเฮียว้ายมีแต่ผู้หล่อๆผู้สาวคนใดมักคนใดเรียกเอาครับเรียกเอามักคนใด นี่ครับ บรรยากาศ อะมันมีเก็บโอ้ยคักอีหลีดิ สุดยอดเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มันไปมีรถเฮียเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> มาไปมาเนี่ย เติมเติมเติมเลยเดี๋ยว
ไม่มีหลายคน ไฟดีว่า แดงบ่พ่อครับ
ตะเลิด ต้องต้องต่ออีกแถวนึงเดี๋ยว
แม่นครับต่อไม่กันอีกครับอาจารย์แบงค์
เออ เอานัวหัวมันกันไปพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ ม่วนไปนำกันพี่น้องมื้อเนี่ยมื้อเนี่ยอยู่อำเภอหนองบัวระเวนะครับอยู่ในตัวอำเภอเลยครับงานงิ้วเพิ่น งานงิ้วอยู่หนองบัวระเวครับนี่
เมื่อทงตัวนึงอ่ะ เจ้ามาดิขันเป็นดีของไอ้ไปรักอะไรพวก
ไม่หยังอีกมันไปลักจกเอา power กันเนาะเงืดไหลเนาะ แบ่งดำเนี่ยเอ๊
เนี่ยถามอาการเป็นไงเมื่อไหร่เป็นไงผู้เปิดเปิดแอมเมื่อไหร่แตกตบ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 
เฮ้ย <laughs>
วัดพระดาวพูดเป็นยังเมื่อพูด
ไม่เป็นหยังดอก
มันแตก
ไอ้หยัง
บ่ได้ใส่แล้วปกติของชุดนี้สิใส่ไหมอยู่สามยี่ห้อ
อ่า ใส่อย่างไรยี่ห้อนี้ อืม ครับพี่น้อง
ไอซี่หมดเลยล่ะ
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยเอ้ยรอ check sound check sound ตอนใด
รออาจารย์นักดนตรี
อ๋อรอรอเพิ่นเพิ่นนั่นแล้วก็เฮาได้ check sound เดี๋ยวอีเดี๋ยวอีเฮ็ดคลิป check sound ให้อาจารย์มอด check sound
เดี๋ยวรออาจารย์
รอเบิ่งครับนะ ตอนนี้ขึ้นมาถึงเวทีมาเบิ่งบรรยากาศหาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศถึงเวที โอ้ไฟไหม้ป่า ครับโอ้ยบ่ได้ คือบ่ขึ้นมาจากเที่ยเลยเด้บ่ขึ้นมา บ่มานำงานจังซี่งานนำงานเสียบ่เคยขึ้นมาบ่เคยขึ้นมาถึงเวทีจักเที่ย ก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสเลย มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ถึงเวทีครั้งแรก ครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยแล้วเออพี่น้องผมก็บ่กล้าขึ้นมาดอกอยากอายเพิ่น แต่ตอนนี้อ่ะอีฟ้าพี่น้องให้เบิ่งหลายๆอย่าง โอ้แต่คือสูงเด้อ ว้าดสูงสูงเท่อเลยเลย ว้าด บักอย่างสูงอ่ะ นี่ครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็กำลังเตรียม สิ่งเตรียมของอยู่ครับ อีกจักหน่อยก็จะได้ check sound อีกจักหน่อยก็จะได้ check sound จะเฮ็ดคลิปไอ้ check sound ให้พี่น้องได้เบิ่งอีก เอายครับพี่น้อง ไฟตอนเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นติดไฟให้เพิ่นเปิดไฟกันให้วิธีแกล้งมันเด้ แล้วรู้ว่างามอะครับงามงามงามสุดยอดเลยครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็อีได้ อาจารย์มอด มือมิกกำลังจะไปที่ฮานมิกครับกำลังไปที่ฮานมิก เพื่อที่ได้ไป check sound อ่ะ นี่ก็ที่ได้ ไปเฮ็ดคลิป check sound กอง check sound ดนตรีให้พี่น้องได้เบิ่งอีก นี่ครับ เอา กันว่า ก็ อี พี นี้ อี พี นี้ อี พี นี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิป อ่าเพิ่น check sound อ่า check sound กลอง check sound เครื่องดนตรี ให้พี่น้องได้เบิ่งอีก อ่าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชอช้างมิวสิก Official อีกเช่นเดิมครับเพราะได้เป็นกำลังใจเพื่ออีได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม